โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลอสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพิกัดข่าวค่ำวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งของปวงชนชาวไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีครับ
ติดตามการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศนะคะและข่าวอื่นๆรอบวันในวันนี้กับคุณมนชัยดิฉันธัญมัยและล่ามภาษามือคุณจันทราสุขจัจธรรมค่ะ
เริ่มต้นพิกัดข่าวค่ำวันนี้ด้วยภาพกิจกรรมของประสบกนิกรไทยทั้งประเทศที่พร้อมใจกันถวายความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและบทเพลง King of King ยังคงดังกระหึ่มก้องทั่วประเทศไทยทั่วโลกทราบกันเป็นอย่างดีแล้วครับว่าคนไทยรักในหลวง
ค่ะ ค่ะก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
ครับ
เรามาเริ่มกันที่กรุงเทพมหานครในวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานทำบุญตักบาตรและประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ส่วนที่ต่างจังหวัดค่ะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายพื้นที่นะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดเชียงรายค่ะจัดกิจกรรมกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะที่บริเวณเกาะแม่ไม้หนองหลวงอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับ ครับขณะที่จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมกำจัดวัชพืชขุดลอกคูคลองปลูกต้นไม้ที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่จังหวัดลพบุรีที่นครราชสีมาประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันปลูกต้นแผ่บารมีหรือต้นหูกระจงเจ็ดสิบต้นรอบสนามฟุตบอลสำนักการช่างต้นหูกระจงหรือต้นแผ่บารมีเป็นไม้มงคลเจริญเติบโตเร็วอายุยืนและก็ได้รับความนิยมนะครับเป็นอีกหนึ่งเชิงสัญลักษณ์ที่พี่น้องจังหวัดนครราชสีมาทำเพื่อเทิดพระเกียรติขณะที่ไปดู ภาพที่น่าซาบซึ้งใจ
ค่ะ
ของคุณตาคุณยายท่านหนึ่งก็คือคุณตาผายวิจิตรอายุอานามก็เจ็ดสิบหกปีแล้วคุณยายสีมองแดงสีอายุห้าสิบแปดปีนะครับคือคุณตา ไปเก็บภาพที่เขาเรียกว่าเป็นภาพที่มีทุกบ้านเรียกอย่างนี้นะครับสะสมพระบรมฉายาลักษณ์สะสมพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายร้อยภาพด้วยกันติดอยู่ที่ผนังเต็มไปหมดทั้งบ้านคือคุณตาคุณยายคู่นี้อาชีพเขาคือเก็บของเก่าขายแล้วเวลาที่ไปเก็บไปรื้อเจอภาพของในหลวงต้องเก็บไว้ด้วยความรักแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จงรักภักดีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี อุบลราชธานีทราบก็มามอบพระบรมฉายาลักษณ์ให้คุณตาคุณยายอีกภาพหนึ่งด้วยนะ
ค่ะนี่สังเกตตามฝาผนังของบ้านนะคะแต่ละภาพก็ติดอยู่บนฝาผนังจนเต็มทั้งบ้านซึ่งก็เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะและติดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ก็เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มนะคะในการแสดงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของเราค่ะ
ครับอีกกิจกรรมหนึ่งของทางทหารนะครับทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นำกำลังพล สี่ร้อย คนแปลอักษรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้แปลอักษรเป็นภาพพระปรมาภิไธยย่อภปรแปลเป็นตัวเลขเจ็ดสิบและแปลเป็นคำว่าทรงพระเจริญนะครับโดยใช้กำลังพลในการปฏิบัติแล้วก็ทุกคนก็มาด้วยหัวใจมาด้วยความเป็นชายชาติทหารที่จะถวายราชสักการะราชสดุดีและถวายสัตย์ปฏิญาณด้วยครับ
ค่ะ นี่คือบรรยากาศในประเทศนะคะจากหลากหลายจังหวัดประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันในเย็นวันนี้รวมถึงต่างประเทศนะคะตามสถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะอย่างเช่นที่จีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสเดนมาร์กและเปรูนะคะโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลณหอประชุมสถานเอกอัครราชทูตกรุงโตเกียวมีข้าราชการและคนไทยในญี่ปุ่นกว่าหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมค่ะ
ครับ
จัดให้มีการลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ส่วนสถานเอกอัครราชทูตไทยบางประเทศก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติล่วงหน้านะคะที่กรุงโซลค่ะสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลจัดกิจกรรมเป็นพระราชกุศลวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาณวัดพุทธรังสีโซลเมืองพงดำประเทศเกาหลีใต้ก็มีทั้งคนไทยในเกาหลีใต้เข้าร่วมจำนวนมากเช่นกันค่ะ
เรียกได้ว่าทั่วทั้งโลกนะครับที่มีคนไทยอยู่ต่างก็แสดงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงทั้งสิ้น
ค่ะ